ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับ มีอะไรเกิดขึ้นข้างหลังนะครับ สวัสดีครับวันนี้ jano showcase กลับมาอีกแล้วนะ ตอนนี้อากาศหนาว มากๆนะฮะวันนี้เรากำลังจะไปชม กันดั้ม1:1นะครับตัวล่าสุดของญี่ปุ่นนั่นเองครับ ที่ Gundam Factory Yokohama นะครับไม่ใกล้ไม่ไกลเดินทางไม่ยากนะครับ การเข้าชม Gundam Factory หรือ Gundam Dock นะครับเราจำเป็นต้องซื้อ ticket ก่อนนะฮะ สามารถซื้อออนไลน์ได้ราคาอยู่ที่ไม่แพงครับประมาณ 300-400 กว่าบาทนะครับแต่ไป docking เนี่ยประมาณ 1,000 บาทวันนี้ไปทำเป็นการเปิดวันแรกเลยนะฮะจริงๆมันสามารถจองได้ถึงเดือนหน้าเลยนะครับแต่ว่าเต็มหมดเลยนะฮะคนน่าจะคลั่งไคล้กันมากโอเคเดี๋ยวเราใกล้จะถึงที่สถานที่ละเดี๋ยวข้ามถนนอะไรก่อนเดี๋ยวไปถึงหน้างานจัดอีกที เดี๋ยวพอเราข้ามถนนตรงนี้ไปก็จะถึงสวนยามาชิตะโคเอ็นนะครับก็คือเป็นที่ตั้งของ Gundam Factory เลยนะฮะถ้าใครอยากรู้สวนยามาชิตะนะครับไปดูได้ที่คลิปด้านบนนะฮะเดินพาชมทั่วๆโยโกฮาม่านะฮะโอเคเราก็มีแลนด์มาร์คใหม่แล้วตอนนี้นะครับหวังว่าคนไทยที่ได้มาก็อย่าลืมแวะกันมานะครับโอเคไป ลุย ผมลืมไปเลยนะครับว่าตรงนี้มันเป็นท่าเรือนะฮะ ลมจะแรงนิดนึงนะครับตอนนี้ไม่รู้ว่าผม เอาการแก้โดยการที่เอาไมค์เข้าไปในแมสนะครับไม่รู้จะช่วยได้ไหม นะครับตอนนี้เราเดินเข้ามาแล้ว นะครับก็มีการเช็คอุณหภูมิล้างมือนะครับตามสไตล์ New Normal นะฮะ โอเคเรากำลังจะเดินเข้าไปแล้วจ้า นอกจากที่กันดั้มนะฮะ เราก็ยังเห็นวิวสวยๆของ อ่าวโยโกฮาม่านะครับ ตอนนี้นะครับเราก็กำลังมารอเข้าไปใน Gundam Factory นะฮะระหว่างที่รอนี่หิมะตกนะฮะ มีหิมะตกด้วยนะครับ หิมะนะหิมะ โปรยปราย วิวด้านหลังสวยจริงๆนะครับ มินาโตะมิไรนะครับ ขึ้นไปดูคลิปด้านบนได้นะฮะ <laughs> ระหว่างคอยนะครับผมก็ขอแนะนำ ข้อมูลนิดนึง คือกันดั้ม ไซส์1:1เนี่ยญี่ปุ่นเคยทำมาแล้วนะครับที่โอเดบะ RX78-2 นะครับเป็นรุ่น original เลยตัวแรกกันดั้มตัวแรกของซีรีส์กันดั้มทั้งหมดนะฮะตั้งอยู่ที่โอเดบะเมื่อประมาณ10กว่าปีที่แล้ว ทีนี้เขาเปลี่ยนนะครับเป็นที่โอเดบะเนี่ยเปลี่ยนเป็นกันดั้มยูนิคอนนะครับนะฮะแต่ขยับไม่ได้มีฟังก์ชันในการแปลงร่างจาก Unicorn Mode เป็น Destroyer Mode ก็จริงนะฮะ แต่ตัวนี้นะครับกันดั้มตัวนี้เป็น RX78 F00 นะครับ ซึ่งคนละตัวเป็นคนละโมเดลกับ RX78-2 นะฮะ ตัวนี้ครับตั้งอยู่ที่โยโกฮาม่านะครับ เป็นตัวแรกที่ขยับแขนขาได้เหมือนจริงนะฮะ แต่ไม่ใช่ว่าออกมาเดินแบบเป็น Pacific Rim นะ มันก็ยังคงมีตัว support ด้านหลังในการที่จะทำให้มันขยับได้อยู่นะครับ แต่ก็ถือเป็นตัวแรกที่ขยับได้ขนาดนี้และเป็นสเกล1:1นะฮะ ตื่นเต้นนะดิ ผมก็ตื่นเต้น เนี่ยยืนขาสั่นเลย หนาว <laughs> ใส่ฮู้ดแล้วไม่ไหวหิมะตกนะครับ โอเค เดี๋ยวรออีกสักพักนะครับเขาน่าจะปล่อยให้เราเข้าไปนะครับ นี่ครับผมเข้ามาประมาณ5โมงครับ ยืนหนาวมาครึ่งชั่วโมงแล้วนะฮะ โอ้ มีอะไรเกิดขึ้นข้างหลังนะครับ ยืนอยู่หัวแถวอะมองไม่เห็น <laughs> อลังการมากครับผม โอ้ย ตอนนี้ข้างในนะครับก็จะมีมุมหลายอย่างมากนะครับ ด้านหลังของผมตรงนี้ก็จะเป็นกันดั้มเบสนะฮะ ซึ่งทุกคนก็จะสามารถซื้อกันพลากลับไปได้นะครับ แล้วก็ รวมถึงนะครับคนที่เข้าวันนี้นะครับ ก็จะได้ RX 78 F00 ตัวนี้นะครับ น่าจะเป็น entry gate นะครับ ต่อง่ายๆนะฮะ แล้วก็ มี ด้านบนก็จะมีพัฒนาเขาเรียกว่าอะไร เป็นเหมือน การพัฒนาวิจัยกันดั้มตัวนี้นะครับ ว่าทำยังไงถึงขยับได้ทำยังไงถึงจะ มีการพัฒนามาถึงขั้นนี้ทำยังไงบ้างนะครับ แล้วก็มีของกินมีอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราไปหามุมสงบสงบนะครับ นั่งถ่ายสักแป๊บหนึ่งดีกว่านะตอนนี้ทุกคนต่อคิวกันเยอะมากยาวมากนะฮะเดี๋ยว เราว่ากัน ตรงนี้เป็น dock ของกันดั้มนะครับ สูงเท่ากับตึก 6 ชั้น ตรงนี้ก็เป็นกันดั้ม food truck นะฮะ ก็จะมีเป็น แก้วน้ำแล้วก็ ป๊อปคอร์นฮาโลนะครับ ป๊อปคอร์นฮาโล คนต่อแถวเยอะมาก นี่นะครับ แถวยาวๆอันนี้ จะเป็นแถวที่ต่อเข้าไปเพื่อจะซื้อกันดั้มในกันดั้มเบสนะฮะ ก็ <laughs> ยาวมาก หนาวขนาดนี้ด้วย สงสาร นะครับ เดี๋ยวเรารอกันดั้มขยับอีกรอบนะฮะ เดี๋ยวเราจะถ่าย ยาวๆเลย
まもなく RX78F00 ガンダムの機動実験を開始します。見学をされる方は、係員の指示に従い、安全な場所へ移動してください。RX78-F00 ガンダムの起動実験まであと30秒。見学をされる方は係員の指示に従い、安全な場所へ移動してください。ガンダムの起動実験まであと10秒。
โอ้มีการเปิด cockpit ด้วยนะฮะ
ミッションコントロールより発令。これより RX78-F00 ガンダムの起動実験を開始する。
総員、配置についてください。
繰り返す。総員、配置についてください。コックピットハッチ、閉じます。
コクピット外し確認。
Cockpit door lock secure.
G ドック稼働デッキスタンバイ。ポート閉鎖完了。
Release the bridge. Power system stable.
เท่มาก
出力異常なし。
Guns up. Forward to launch position.
G キャリアのストッパーを解除。
Completed. Stopper release.
ガンダム起動準備完了。
ミッションコントロールからガンダムへ。ガンダム、聞こえますか？
こちらガンダム、よく聞こえている。
自動姿勢制御装置を起動させてください。
了解。自動姿勢制御装置を起動する。ガンダム起動。
โอ้
Confirmed. ABC is up and running.
現在のステータスを報告せよ。
All motors are ready and good to go.
両足の変速機は異常ありません。
No problems found in the main electric cylinders.
エンコーダーパッチは正常です。
No problems found in the auxiliary brake.
全モータのトルク値、異常ないか。
ガンダムの各部環境はクリアです。
The torque value does not exceed the limit.
メインカメラ、デュアルセンサー、どちらとも異常なし。
Proved and transmitting. Please start testing the manipulators operation.
ガン
緊急緊急。
ガンダム、直立姿勢を維持せ。
ガンダム、直立姿勢を維持します。念のため、もう一度全システムをチェックして。
何が起きたんだ。
緊急プロトコルが作動しました。
ミッションコントロール、こちらでガンダムを制御できない。オリジナルの AI が動いている。
自動制御装置がオフライン。
弱のモーターに非常時を変
全システム危険状態です。トルク値が急激に低下。
このままでは全重量を支えきれません。
緊急停止しろ。
ダメです。システムのコマンドを受け付けません。
オペレーションシステムを再起動。
了解。
オペレーションシステムを再起動します。
ガンダムが完全停止。リブートまで10秒。
ガンダム、手動による再起動が必要だ。
了解。5、手動に切り替える。3、2、1。
メインシステムが回復しました。
出力が戻っていきます。10、
ガンダム
20。ラストを終わらせないで。35、50、65、80、70。
Power output is returning to normal.
システムオールグリーン。
We can restart the operation test again. The net has finally come.
このガンダムの機嫌を取ってからもう1年ですね。
このガンダムの記録は残されていない。それにオリジナルの AI もまだ確認できていない。そこにまだ何か秘密があるのかもしれないな。
ガンダムの起動実験をまた再開しましょう。
速やかに所定の位置に戻れ。
了解。
機体ナンバー RX78F00 ガンダム起動。
เป็นไงครับกันดั้มนะครับ RX F00 ตัวนี้นะครับ เอ้ยผมว่ากับการเสียเงิน 400 300 400 เข้ามาดูแบบนี้ ถือว่าคุ้มนะครับ ดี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  ตรงนี้ก็เป็นมุมของ Academy นะครับ ตัวนี้หน้าเหมือน JY Corp เลยนะ ส่วนอันนี้ก็เป็นคอนเซปต์นะครับที่เขาคิดไว้ นี่ชอบอันนี้ อันนี้เป็นเหมือนการจำลองเอวนะฮะ หมุนตัวโหหนักอยู่เนี่ย ดูความถี่ของเฟืองเลย ตรงนี้เป็นการพัฒนาของกันพลานะครับ อันนี้ครับเป็นวัสดุที่ใช้ในการทำกันดั้มนะครับ เป็นพลาสติกไฟเบอร์ นะฮะ เพื่อให้มันไอ้นี่ได้นะครับ มันเบามาก ครับ นี่ครับเห็นเป็นลายคาร์บอนเลยนะ เบามาก เบาจริง ส่วนนี้นะครับเป็นขากันดั้มสเกล 1:10 นะฮะ 1:10 นี่เป็นกันดั้ม cockpit view นะครับ มาเล่นเป็น VR Dome อย่างนี้นะครับ เราสามารถที่จะ เข้าไปนั่ง ใน cockpit ได้อย่างนี้เลย นะครับ ยอด โอ้นี่นะครับ เดินไปเองเลยนะครับ ทำการย่ำย่ำย่ำนะครับ แล้วเขาก็เข้าไปใน cockpit นะฮะ
コクピットハッチが開きましたね。気をつけて乗り込んでください。カメラが内部カメラへと切り替わります。ようこそ、ガンダムのコクピットへ。メインカメラのレンジをコントロールしましょう。フットセンサープレートの左右のアイコンを踏み込んでください。メインカメラを右視点です。
スーツを発見。警戒せよ。
謎の機体が接近しています。ミノフスキー粒子の濃度が上昇中。
ตรงนี้ก็เป็นการ simulation นะครับว่า ให้เราลองสร้างการขยับของกันดั้มเองนะฮะ นี่ฮะเด็กๆก็จิ้มกันสนุกเลยนะครับ โอ้นี่นะครับเป็น ภายในนะฮะก็ฉาย ตรงนี้เลยนะครับว่าขยับยังไง นี่บอก real time นะครับว่าตอนนี้แขนขยับไปเท่าไหร่เท่าไหร่แล้ว ยอดนะ โอ้ สนุกครับ จริงๆนี่ ถ้าพูดกันตรงๆนะ ประเทศที่จะทำหุ่นยนต์ได้ประเทศแรกก็น่าจะเป็นญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะ มีตู้กันดั้มด้วยนะครับ เป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกัน <laughs> ตู้น้ำนี้จะเป็น กาแฟนะครับเราจะมีเป็นขวดกระป๋องเนี่ยจะมีลายกันดั้มติดอยู่นะครับผมมีหลายลายมากเลยอะแต่ตอนนี้หนาวขอเป็นกาแฟร้อนแล้วกันนะ ตรงนี้ก็เป็น คำขอโทษนะครับจากอาจารย์โทมิโนะนะครับโยชิยุกิเป็นผู้สร้างกันดั้มนะครับท่านก็พูดเอาไว้ว่านะครับว่าเนี่ยขอโทษนะที่แบบว่ามันไม่ได้เดิน แบบเดินจริงๆอ่ะมันเป็นการ moving เฉยๆนะครับซึ่งแกก็แบบขอโทษที่คนแก่คนนี้ทำได้แค่นี้อะไรอย่างเงี้ยก็นะครับก็ลองมาอ่านดูนะครับลองมาให้กำลังใจแกนะครับเดี๋ยวผมจะไปเขียนสติกเกอร์ครับให้กำลังใจแกว่าเราอยากเห็นกันดั้มในอนาคตเป็นยังไงนะครับแล้วลองมาแปะนะครับบอกกันนะฮะไปเขียนกันเขียนให้กำลังใจไปเรียบร้อยนะครับ มาหากันดูนะครับว่าผมเขียนไว้ตรงไหนนะฮะ โอเคครับอย่าลืมครับมาให้กำลังใจวิศวกรหรือผู้ที่คิดค้นโปรเจกต์คุณอยากให้กันดั้มของคุณเป็นยังไงในอนาคตนะครับ มาเขียนกันได้นะครับ โอเคครับวันนี้นะครับ จาโนโชว์ของจาโน showcase นะครับเราก็พามาดู โยโกฮาม่าครับ Gundam Factory นะครับกับ Gundam RX 78 F00 นะครับ ถือว่าประทับใจครับประทับใจเราได้เห็นเทคโนโลยีที่มันพัฒนาไปก้าวกระโดดขนาดนี้นะครับเราเห็นวัสดุที่มัน เขาพยายามทำให้มันขยับได้จริงๆเขาพยายามให้มันออกมาดีจริงๆนะครับแล้วก็ ดูกันครับว่าอนาคตญี่ปุ่นจะพัฒนากันดั้มไปได้อีกไกลแค่ไหนวันหนึ่งมันอาจจะกลายเป็นแบบ Pacific Rim ก็ได้นะฮะ ก็สำหรับแฟนๆกันดั้มครับถ้าญี่ปุ่นกลับมาท่องเที่ยวได้เมื่อไหร่อย่าลืมครับที่นี่เป็นอีกหนึ่งที่ ที่คุณจะสามารถรับชมประสบการณ์ที่มหัศจรรย์ขนาดนี้ได้นะครับโอเคครับวันนี้ jano showcase ก็ลาไปก่อนเจอกันคราวหน้าครับบ๊ายบาย